พนักงานฮีโร่ เด็กสั่งแท็บเล็ตได้เขียง รีบโทรระงับโอนเงิน พนักงานส่งของฮีโร่เปิดใจ โลกออนไลน์ต่างชื่นชมนายอานนท์ กิ่งเกาะยาวอายุ 33 ปี พนักงานส่งพัสดุของบริษัท J&T Express จำกัด สาขาสิเกา จังหวัดตรัง และเผยว่าเมื่อวันที่ 25 กันยายนที่ผ่านมา ตนได้นำส่งกล่องพัสดุที่มีการระบุชื่อบริษัทผู้ส่งคือ จัสมิน ซึ่งอยู่ในเขตลาดกระบัง กรุงเทพมหานคร ถึงนางศศิริน ที่เป็นบ้านหลังหนึ่งในหมู่ 7 ตำบลกลาเส อำเภอสิเกา จังหวัดตรัง โดยทราบข่าวหลังรู้ว่าลูกค้าสั่งแท็บเล็ตให้ลูกชายวัย 6 ขวบ เพื่อเรียนออนไลน์ในราคา 1,789 บาท โดยมีการเก็บเงินปลายทาง เมื่อไปถึงนางศศิรินได้โอนเงินจำนวนดังกล่าวให้กับบริษัทของผู้ส่งทันที และทำการเปิดกล่องพัสดุดูต่อหน้าลูกชายวัย 6 ขวบ ซึ่งยืนรอดูอย่างใจจดใจจ่อ อย่างไรก็ดีเมื่อเปิดกล่องออกมากลับพบเป็นเขียงไม้หนึ่งอันราคา 100 กว่าบาท ตนจึงเช็คยอดเงินที่โอนไปยังบริษัทและทราบว่าเงินยังไม่เข้าบัญชีของผู้รับ จึงได้ทำการระงับไว้ และรอส่งสินค้าคืนให้กับบริษัทต้นทาง เป็นการแก้ปัญหาให้กับลูกค้า โดยนายอานนท์ยอมรับว่าก่อนหน้านี้เคยเจอสินค้าที่ไม่ตรงมาแล้ว เช่น สั่งบันได 5 เมตร กลับได้ที่วางของสูง 1 เมตร แต่ในกรณีนี้รู้สึกสะเทือนใจ เพราะเด็ก 6 ขวบหวังจะได้แท็บเล็ต แต่เปิดกล่องออกมาแล้ว กลับเป็นเขียงไม้ เด็กมีสีหน้าเศร้า และเป็นอะไรที่น่าสงสารมาก ขอขอบคุณข่าวจากsiamtopic.com ครับ และถ้าเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้ กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานเลยนะครับ ขอบคุณครับ